บ้านนี้มีอาที่ ก็คือไม่ได้เนาะ เจ้าตา อยู่ตาตาเลยก็จะมาเลย แต่ว่า
วันมียานวดร้อนนะที่ทาดี อ้าว ยกเข้ามาสิ สาธุ
1 2 3ค่ะพนมมือด้วยนะคะ1 2 3ค่ะ
เดี๋ยวกล้องไหน
กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ1 2 3 1 2 3ผมจะเข้าด้วย
ชีน้อยบาทไปไหนบาทตามเตรียมด้วย
พี่นินถ่ายให้ได้ไหม อันนี้กดปกติ อันนี้กดตรงนี้อันนี้มันบันทึกวิดีโอกด
ไม่ชี้ มองกล้องมองกล้องดูโหนเดี่ยวโหนเดี่ยว ผู้พันสอนผู้พันสอนครับผมแล้วแฟนครับ มองได้อย่าเพิ่ง ไปอ่ะ เร็วโอ้ใช่เบิ้มมันสุดยอด สอง รูปไหน 1 2
ถ้าเป็นแก่ไปไหนเบิ้ม
พนมมือ โอเค1 2 เรียบร้อยไหมโอเค
อะไรหายาก เราไม่สามารถลงเลียนแบบ อะไรหายากนะพี่เบิ้มนะ อะไรหายากอ่ะ
ธัมมังอภิปูชยามะมา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ มีการฟ้อนรำเป็นต้น อรหัง กราบลูกกราบ